แฟนจ๋าแฟนไปกินลางแตนที่ไหนมาเล่า มาบึ้งตึงปึงชาหน้าเงาว่าได้ว่าเขามีแฟนใหม่ ก็ที่ตัวเขายังไม่ตามมือห่วงตัวคิดอยากควงกับใครก็ได
สวัสดีครับวันนี้ทางช่องนกพิราบขาวขอนำเสนอประวัติของคุณชื่นใจเตือนจิต
้
นักร้องหญิงจากวงดนตรีจุฬารัตน์เจ้าของเสียงร้องเพลงหึง รอพี่มาขอแตะอังและตักบาตรร่วมขันซึ่งร้องแก้กับเพลงทำบุญร่วมชาติของชายเมืองสิงห์ท่านมีชื่อและนามสกุลจริงว่าต้อยแซ่เต้ง เกิดเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมปีพุทธศักราช 2492 ที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีเป็นบุตรของนายจือง้วนและนางสุขแซ่เต้งมีพี่น้องทั้งหมด 8 คนต้อยเป็นบุตรคนที่สองของครอบครัวจบการศึกษาจากโรงเรียนวันแซ่ให้ต่อมาได้สมัครเป็นนักร้องวงดนตรีจุฬารัตน์เมื่อปีพุทธศักราช 2507 ต่อมาได้มีโอกาสบันทึกแผ่นเสียงเพลงแรกชื่อเพลงดอกหญ้าโดยใช้ชื่อในการร้องเพลงว่าชื่นใจเตือนจิต และได้บันทึกแผ่นเสียงอีกหลายผลงานเพลง จนมาถึงเพลงแตะอังและเพลงหึงเป็นเพลงสร้างชื่อให้กับชื่นใจเตือนจิตเป็นที่รู้จักของแฟนเพลงในยุคนั้นเดินสายอยู่กับวงดนตรีจุฬารัตน์หลายปีและออกจากวงมาอยู่กับวงดนตรีจุฬาทิพย์ของชายเมืองสิงห์และได้เปลี่ยนชื่อในการร้องเพลงใหม่ว่าไข่มุกข์เมทินีมีผลงานเพลงเป็นที่รู้จักในเพลง ตักบาตรร่วมขัน เดินสายอยู่กับวงจุฬาทิพย์หลายปีก็เลิกราจากการร้องเพลงและหันมาประกอบอาชีพส่วนตัวจนกระทั่งปีพุทธศักราช 2542 ได้เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งสิริอายุรวม 50 ปี
จะต้องฆ่าตัวตาย ชาตินี้บุญน้องมีน้อยมีน้อยเกินไป ผู้ใหญ่จงใจเสือกสายต้องจำใจวิวา ขอให้ตัดใจ ลืมน้องเถิดนะค่ะพี่ เรียกหาสตรีที่ดีกว่าน้องเถิดนะ หากขืนรักน้องจะต้องมนมองอุรา น้องจนปัญญาจะรวมใจคาวาสนาไม่มี